สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC แล้วก็แฟนเพจของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ที่ประเทศไทย และก็ทั่วทุกมุมโลกนะครับ คนไทยในอเมริกา คนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ คนไทยในเยอรมันนะครับ คนไทยในญี่ปุ่น คนไทยในมาเลเซียนะครับ และอีกทุกๆประเทศเลยนะครับ ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ผมมาทักทายนะครับ ทักทายแล้วก็มา อัปเดตอาการน้องชาย แล้วก็ขอเสนอเมนูอาหารไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เพจน้องชายผมเงียบนะครับ ก็ อย่างที่จะ แฟนเพจหลาย ๆ ท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่าเชฟแต่งป่วยนะครับ แต่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพจนี้นะครับ ไม่ใช่เพจผมนะครับ ผมเชฟเติมนะครับ มาทำหน้าที่แทนน้องชายนะครับ น้องชายผมป่วยเส้นเลือดแตกในสมองนะครับผ่าตัดสมองนะครับ ก็คือเจ้าของเพจเชฟแต่ง USA นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ก็นี่ครับเป็นเมนูบ้านๆอีกแล้วครับ วัตถุดิบก็มีไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะมีไก่นะครับ นี่ไก่ผมก็เอามาสับพ่ออันนี้พ่อเป็นคนทำช่วยทำนะครับ พ่อสับไก่ให้ครับเป็นชิ้นๆ อันนี้เป็นสูตรพ่อนะครับ ก็คือเราไม่สับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มีพริกกระเทียมนะครับ เอาไปตำโขลกให้พอหยาบนะครับให้แหลกนะครับ อันนี้ใบกะเพรานะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ผมใส่รวมไปแล้วก็คือน้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับเพราะขั้นตอนแรกนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ สไตล์เชฟเติมสุพรรณนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เชฟเติมสุพรรณคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับขั้นแรก เราก็เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ กระเทียมกับพริกนะครับ ก็อาการเชฟแต่งตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ หน้าตาสดใสอย่างที่ในรูปนะครับ จากนั้นเราก็นี่ครับพอกระเทียมเริ่มหอมเริ่มเปลี่ยนสีครับ เรา ใส่ไก่ลงไปครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแต่ต้องใช้เวลานะครับต้องกายภาพบำบัดนะครับ แล้วก็เรื่องสมองของเชฟแต่งนี่มันเสียหายไปเยอะครับ ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนะครับ เพราะเหมือนเด็กๆเลยครับ สมองเสียหายไป 70%นะครับ จากที่คุณหมอเคยบอกมานะครับ แล้วก็เรื่องแผลกดทับนี่ ตอนนี้ถือว่าดีมากนะครับ ยังแผลยังไม่หายดีนะครับ เพราะว่ามันลึกนะครับ เนี่ยครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ คือไฟบ้านเราไม่แรงทู่ซ่าเหมือนที่ร้านหรือ ตามร้านหรือตามภัตตาคารนะครับ
แรงยังไง
ไฟเราไม่แรงนะครับนี่แต่ผมเปิดสุดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมแพทย์และคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลนะครับที่ดูแลน้องชายผมเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่น่ารักมากเลยนะครับ ก็ทีมงานกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยนะครับ นี่ครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับให้มันแห้งนะครับ คือเตาบ้านเราไม่แรงนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีหายจากเพจนี้ไปไหนนะครับผม อันนี้พ่อก็เป็นคนไทยแล้วนะครับคือ การทำคลิปนี่เราก็ทำแบบบ้านๆนะครับ ใช้มือถือถ่ายนะครับยังไม่มีอุปกรณ์อะไรนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายของเชฟแต่งยังต้องการใช้เยอะนะครับที่เรามาขายขนมขายของนี้เพื่อเอาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเชฟแต่งนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเชฟแต่งต้องใช้เวลารักษาอีกนานแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ทิ้งไปก่อนนะครับเพราะไฟบ้านเราไม่แรงนะครับก็ใจเย็นนิดนึงครับเพราะเข้ามาให้พี่เขาดูใกล้ๆในกระทะนี่ครับ นี่เริ่มสีสันเริ่มสุกนะครับแต่เราผัดให้แห้งหน่อยครับอันนี้เป็นไก่สับนะครับสับเป็นชิ้นๆนะครับไม่ได้สับละเอียดนะครับ นี่ครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่ทำอาหารยังไม่ค่อยเก่งหรือ ท่านใดที่ทำอาหารไม่เป็นนะครับก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนะครับ พ่อกระซิบบอกให้ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนะครับ ก็ อาหารทุกอย่างผมก็จำมาจากพ่อหรือสูตรจากพ่อจากเชฟแต่งมั่งนะครับ นี่ครับ สีสันเริ่มมาแล้วครับ ผัดให้แห้งหน่อยครับผัดให้สุกหน่อย เป็นเมนูบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ครอบครัวแต่งศรีมณีเด้งครับแต่ยังคงความเวอร์วังอลังการและอร่อยทำทานได้เองที่บ้านนะครับ นี่ครับพอใกล้เรา นี่ครับ ก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วก็ที่เราเตรียมไว้นะครับก็คือ น้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยครับก็ ชิมก่อนได้นะครับรสชาติถ้าเกิดมันขาดเหลืออะไรไปเราก็ใส่เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ทางเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับก็จะใส่ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่ นิดเดียวพอนะครับเดี๋ยวจะหวานไป นี่ครับเราก็ชิมรสก่อนนะครับ พอถ่ายไอ้เดี๋ยวเอากล้องไปที่อื่นนี่ครับเราก็ชิมหน่อยครับ ต้องเติมน้ำปลานิดนึงครับ เราต้อง ชิมไปด้วยนะครับแล้วก็ผัดไปด้วยครับ นี่ครับน้ำ ไก่เริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ พอได้ที่แล้วเราก็ ใส่ใบกะเพรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะครับเราผัดให้สุกก่อนนะครับ ผัดให้มันแห้งกว่านี้หน่อยนะครับ อดใจรอนะครับใจเย็นนะครับ ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าตั้งใจทำสุดความสามารถเลยครับ ก็อันนี้วิดีโอนี้เป็นพ่อถ่ายนะครับ ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเตาบ้านเราไม่แรงนะครับ ส่วนได้ที่แล้วครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวธนวันแล้วก็เป็นกำลังใจให้เชฟแต่งนะครับ ผมก็หวังว่าอยากให้เชฟแต่งกลับมาในเร็ววันนี้นะครับแต่เราไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะครับ อีกปี2ปีหรือว่า3ปีนะครับแต่เราก็ต้องรอผมก็ต้องรอนะครับแล้วก็ต้องทำหน้าที่แทนน้องไปเรื่อยๆนะครับเพราะไม่อยากให้เพจน้องเงียบนะครับ นี่ครับเริ่มสุกเริ่มได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวนะครับหน่อยนะครับ ให้มันแห้งหน่อยครับจะได้ดูน่ากินน่ากินนะครับ ได้ที่แล้วครับ ตอนนี้ เราก็ใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมชอบกะเพราเยอะๆก็ใส่ไปเลยครับใครชอบ แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่ากะเพรานี่มันจะหอมนะครับเดี๋ยวมันก็ยุบนะครับใส่เยอะ นี่ครับเราก็ผัดไปครับ เราจะไม่ใส่ให้มันแบบแฉะๆนะครับเราจะเอาแบบเป็นสไตล์แห้งๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มน่ากินนะครับเวอร์วังอลังการแน่นอนครับ ก็เรียบร้อยครับแล้วก็ผัดแค่นี้พอครับใบกะเพราก็สุกแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยครับจากนั้นก็จัดใส่จานนะครับ นี่ครับเตรียมจานไว้นะครับ ของสไตล์เชฟแต่งถ้าเกิดไม่ล้นไม่เลิกนะครับแต่สไตล์เชฟเติมนี่ก็นี่ครับก็พอทานได้นะครับ เรียบร้อยครับ ผัดกะเพราไก่นะครับไก่สับนะครับสไตล์เชฟเติมสุพรรณนะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟเติมเชฟแต่งสุพรรณบุรีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับกับเมนูฝากไว้ด้วยนะครับไก่สับผัดกะเพรานะครับ ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย